พามาชมอีกคันนะคะ กองทัพรถตู้นะคะ คันนี้อ่ะจัดให้1คันเลยค่ะ กับรถตู้ Commuter เครื่อง 3,000 ดีเซลเกียร์ธรรมดารถปี 2018 แท้ค่ะ หลังคาสูงแบบนี้นะคะ กระจกโตโยต้านะคะ กระจกแท้ เลขไมล์เลยค่ะ ไม่พูดเยอะ 63,377 ค่ะ เอ็มให้ฟังเสียงเครื่องนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะคะ ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะ อาจจะมีรอยมีอะไรเล็กน้อยนะคะ เล็กๆน้อยๆค่ะ จะเป็นรอยด้านนี้นะคะ ก่อนส่งมอบเอ็มจะเก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ นี่แบบนี้ ไม่เยอะค่ะ ตัวแต่งรถตู้ของเขาเลยนะคะ นี่ พิพัฒน์พงศ์ค่ะ ด้านหลังนะคะ นี่นะคะ เป็นเบาะ3แถว 11 ที่นั่งค่ะ รถป้ายฟ้าแท้นะคะ ตั้งแต่ออกห้างป้ายแดงเลย 3 แถว 11 ที่นั่งเบาะ VIP ใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ ไฟท้ายไม่มีแตกนะคะ ให้ดูไฟท้าย ค่ะ ไปดูข้างภายในกันหน่อยนะคะ รถของเราค่ะเป็นรถหมดสัญญาเช่าบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะคะ มั่นใจเรื่องเลขไมล์แท้การเข้าศูนย์เช็คระยะนะคะ อันนี้เบาะ3แถวค่ะ 11 ที่นั่ง ภายในนะคะ มาดูหน้างานจริงได้เลยนะคะ ที่รถดีเด็ดออโต้ค่ะ อยู่ที่สี่แยกคลองขุดถนนเทพารักษ์ค่ะ เยื้องๆบิ๊กซีบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ มาไม่ถูก add ไลน์โทรหาเอ็มได้เลย นี่ยังไม่ได้ล้างนะคะ ตาไฟก็ใสๆค่ะ เลขไมล์ 63,000 ป้ายภาษีเราต่อให้เรียบร้อยนะคะ หมดปี 67 นะคะ อันนี้ยังไม่ได้ติดค่ะ ต่อภาษีแล้วอีกปีหน้าเลยหมดพฤษภาปี 67 ค่ะ ดูยางกันหน่อยนะคะ อันนี้ของ กู๊ดเยียร์ค่ะ ยางปี 22 ค่ะ เปลี่ยนแล้วเรียบร้อย สัปดาห์ที่ 1 ปี 2022 แม็กไลน์ทูโทนแบบนี้ เลขไมล์อีกครั้งนะคะ 63,377 ค่ะ อย่าธรรมดาแบบนี้ มาดูกระจกอย่างนี้นะคะ ดูรอยเม็ดอาร์คตรงนี้หน่อยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวรอยเม็ดอาร์คอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงขอบประตูเขานะคะ เลขไมล์ 63,000 เลขไมล์แท้เลยนะคะ รถยนต์ปี 2018 แท้ วันนี้เอ็มให้ราคาไปเลยค่ะ 829,000 บาทค่ะ 829,000 บาทนะคะ รถยนต์ป้ายฟ้าแท้ออกห้างป้ายแดงหน้า 4 หน้า 5 เป็นอาคเนย์แคปิตอลนะคะ สามารถซื้อสดได้ราคานี้เอ็มรวมแวตให้เรียบร้อยแล้วค่ะ 829,000 บาทนะคะ แล้วก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ ดอกเบี้ยของรถตู้นะคะ เริ่มต้นนะคะ 3 บาทกว่าๆมีไฟแนนซ์รองรับ แล้วก็เลือกผ่อนได้ตั้งแต่ 4 ปีถึง 7 ปีนะคะ ดูหลังคานะคะ อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะคะ 10 ปากว่าไม่เท่ามาเห็นเองค่ะ รถเป็นกองทัพแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ อยากดูตรงไหนเพิ่มเติมแจ้งนะคะ สำหรับวันนี้ MRDD ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ